ทีมเฉลิมหน่อยได้ไหม เพราะว่าเขาประกาศว่า พื้นที่ถนนเส้นไหนบ้างที่เราจะเดินวันนี้ที่เราจะขี่จักรยานวันนี้ก็ห้ามเข้าทุกเส้นทางแต่เราบอกว่าเฮ้ยวันนี้กูจะถีบจะหนึ่งคัน ใครมีรถกระบะไปส่งข้าวกล่องให้หน่อย นะฮะขอเลยครับท่านใดมีรถกระบะนะครับขอรถกระบะส่งข้าวกล่อง
อ่าคันนั้นเห็นแล้วยกมือแล้ว
อ่าพี่ผู้ชายนะครับปรบมือให้พี่หน่อยนะครับปรบมือให้พี่ชายข่าวดี
ปรากฏว่า
ข่าวดีหรือข่าวร้าย
ให้พี่น้องวิเคราะห์เอง
ครับ
ว่าข่าวดีหรือข่าวร้ายเมื่อวานนี้ผมมีเพื่อนเป็นแพทย์บังเอิญลูกน้องมันไม่ใช่มือปืน
ครับ
มันเป็นมือสมัครเล่นมันก็เล็งข้างในประมาณสิบกว่าเมตรแต่บังเอิญไม่รู้ว่าแม่ย่านางหรือผีสางนางมาตำรวจหมายปองร้ายเขามีตำรวจน้ำดีโทรศัพท์ไปบอกน้องเจ๋งน้องเจ๋งเป็นน้องสาว
ครับ
เมื่อคืนนี้น้องเจ๋งน้องสาวของน้องกบได้
ครับ ก็วันนั้นคอปท ไปที่
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
สำนักงานตำรวจแล้วก็มีพวกเราแค่ไปจับดูป้ายเฉยๆป้ายบังเอิญมันหลุดมา
ไม่ว่าจะเป็นเดืองเดืองเดชสุวรรณฝ่ายก็ส่งลูกน้องลงสมัครแล้วก็มีการแจกเงินหัว
ที่มาจากทั่วประเทศอย่างอบอุ่นด้วยการปั่นจักรยาน
เขาก็จะระดมทุนพอได้เงินแล้วเขาจะยกมาสนับสนุนกองปปสส่วนกลางให้ประตู ชอไอ้จอประตูประตูจับได้เตะตุ้มไปเลยแต่รัฐบาลที่รักส่งไปเลย
ถ้าพี่น้องเหนื่อย โอ้โหขบวนจักรยานพวกเราพี่น้องยาวเป็นกิโลกิโลเลย
เราจะปั่นเราจะถีบจนกว่าประเทศไทยจะปฏิรูปครับพี่น้อง
เพราะว่าลุงกำนันบอกว่าให้เราพูดเพราะๆห้ามพูดแค่ว่ากูมึงอีไอ้ไม่มีโพสต์ติติงการทำงานของข้าราชการตำรวจ
ครับ เรา ครับ
แล้วข้าราชการตำรวจก็โพสต์ที่หน้าอินเทอร์เน็ตเลยนะครับหน้า